และแยกแก่งเซียนอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ชาวจังหวัดกาญจนบุรีคงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมคือในวันนี้นะครับตั้งแต่ 6 นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเริ่มทำการสร้างสะพานข้ามทางแยกวังสารภีรวมทั้งแยกแก่งเซียนนะครับซึ่งแยกแก่งเซียนจะพิเศษหน่อยคือจะมีอุโมงค์ลอดใต้ทางแยกด้วยสำหรับแนวทางในการแก้ปัญหานะครับทางของเราได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจภูธรจังหวัดนะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับแขวงทางหลวงชนบทแขวงทางหลวงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับรวมทุกภาคส่วนนะครับ ได้มาร่วมกันวางแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับในเบื้องแรกเราก็ในช่วงการจราจรแออัดเนี่ยเราก็จะขอความร่วมมือจากทางตำรวจภูธรจังหวัดเนี่ยมาให้เจ้าหน้าที่มาช่วยอำนวยความสะดวกในด้านการจราจรนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดราชการหรือในช่วงท่องเที่ยวเนี่ยเราจะเน้นเป็นพิเศษนะครับถ้าเกิดมีหางแถวยาวเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจก็จะออกมาอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับและจากการประสานกับ ทีมงานก่อสร้างเนี่ยเราก็ทราบได้ว่าทาง ผู้รับเหมาเราเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมดีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีการขยายถนนนะครับขยายถนนโดยเฉพาะ เราจะมีรูปแบบการแก้ไขก็คือทำเป็นวงเวียนซ้อนกัน2อันนะครับโดยสำหรับจากทางด้านโรบินสันจะเข้าเมืองเนี่ยเราก็จะมีการขยาย ช่องทางเลี้ยวซ้ายนะครับและจากทาง M81 ถ้าจะไป เข้าเมืองเนี่ยเราก็จะมีการขยายถนนบริเวณทางเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อให้การจราจรเป็นการเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดครับคิดว่าตรงแยกวังสารภีนี่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนแยกแก่งเซียนก็อาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะครับเพราะว่าเราจะมีการขุดอุโมงค์ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องขอความร่วมมือแล้วก็ขอความเห็นใจกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ3ปีนะครับ ก็ต้อง ร่วมกันอดทนนะครับทุกคนก็อดทนผมก็ต้องอดทนนะครับเพื่อรองรับการพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีของเราให้ดียิ่งขึ้นครับ สำหรับเส้นทางเลี่ยงนะครับทางสำนักงานแขวงทางหลวงชนบทและแขวงทางหลวงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้ทำการประชาสัมพันธ์และมีการติดป้ายบอกทางเลี่ยงต่างๆไว้นะครับโดยพี่น้องประชาชนสามารถ ค้นข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับรวมทั้งสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีครับ ครับจังหวัดได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาจราจรบริเวณแยกวังสารภีและก็บริเวณแยกแก่งเซียนไว้แล้วนะครับเพื่อรองรับโดยเฉพาะมอเตอร์เวย์ของเราซึ่ง เปิดในวันหยุดและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับรวมทั้งปลายปีนี้น่าจะเปิดเต็มโครงการแล้ว สำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับสามารถติดต่อไปที่เบอร์ของสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนะครับเบอร์ 034620711 นะครับ ในส่วนของหน้าฝนเนี่ยเราได้คุยกับทางผู้รับเหมาแล้วนะครับ เส้นเราก็จะทราบอยู่บริเวณตรงข้ามโรบินสันเนี่ยจะมีน้ำท่วมอยู่ค่อนข้างบ่อยนะครับ ในส่วนที่เราทำทางเลี่ยงเนี่ยเราจะมีการวางท่อขนาด1เมตรครึ่งนะครับ เพื่อระบายน้ำนะคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับ เราก็ได้รับคำมั่นจากทาง ทีมงานผู้รับเหมานะครับว่าเราจะเปิดโอเวอร์พาสให้ได้ภายใน 1 ปีนะครับ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ 2569 ให้กับพี่น้องประชาชนครับ